สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วัยรุ่นทุนน้อยครับผม วันนี้ก็อยู่กับ 108S ครับคูโบต้า 108S ปรับ ให้มั่นครับพี่น้อง มันคุมครับลึก นี่ครับ ทำไล่ตัวเองครับ นี่สับแบบจวดเลยครับ ป๋าขับเองครับ วันนี้ป๋าขับเอง แปลงนี้ก็โอ้ ได้ยินข่าวว่าได้มันหลายตันพอสมควรครับ แรงได้ครับ108มันเกียร์มันเยอะครับ16x16เนาะ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถก็ได้ครับ วันนี้เอาผานเล็กมาครับไม่เอาผานใหญ่มา อยู่ครับโอ้ถอยหลังไหม แกทำหลายอย่างครับ ลูกชายแกก็รับต่อรถ ไถเล็กครับรถไถเล็ก ไว้ไถร่องมันครับ แกมีรถไถ3 คันนะครับพี่น้อง คันนี้คันใหญ่สุดครับ ก็เป็น หนึ่งในปรมาจารย์ก็ได้ครับในเขตบ้านผมเนาะ ในเขตบ้านผม แกเล่นรถไถมานานแล้วครับนาน ก็ คันนี้แก หมดงวดเรียบร้อยครับหมดงวดนานแล้วครับ ได้ 4-5 ปีแล้วมั้งเนี่ย2 ล้านนิดๆครับแกว่าไม่เป็นไรครับจบได้ครับแค่นี้สบาย ดูครับ ดูถอยหลัง เร็วจัดครับ แต่ผมบ่ทันได้เฮ็ดซ่องเด้อพี่น้อง โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดป่าอ้อยนี่บ่ ตอยางส่ำรถครับพี่น้อง เอาขึ้นมานี่ตอยางส่ำรถครับ งัดขึ้นเสย แมคโครยังยอมนะพี่น้องนะ แกเอาขึ้นนะ แกใส่รถคันเดียวพร้อมครับ ตัวนั้นแกเหมาไปเท่าไหร่วะ 20,000 มั้ง ตัวนั้นครับ 1 วันครับ เอาขึ้น 1 วันครับ อีกครึ่งวันมาถม ฝีมือแกไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ ไม่มีบัก ไม่มีคลื่น ไม่มีอะไรเลยนะ แกไล่ดินนี่ ฝีมือครับ ก็มาถ่ายให้ชมครับ กว่าจะหาแกดันแบบนี้ได้ก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเขตบ้านผมไม่ค่อยดันไฮ่ดันนาปานใดครับ มันบ่ค่อยเป็นหลุมเป็นบ่อหลาย บ่คุมครับ ส่วนมากจะมีแต่งานไถครับ งานไถสิหลาย ไถมื้อหนึ่งนี่ โอ้ พี่น้อง 40 ขึ้นครับ เช้าเท่าค่ำ ชั่วโมง ผมไม่มั่นใจครับว่าชั่วโมงแกรับชั่วโมงเท่าไหร่ งานดันน่าจะ 1,000 หรือเปล่า เพราะว่ารถเล็ก 700 ครับ รถใหญ่น่าจะ 1,000 หรือเปล่า แต่ว่าแกทำงานแบบนี้เลยนะพี่น้อง ไม่มีหยุดครับ ไม่มีหยุด ปลูกอ้อย ไถไร่อ้อย ทำหมดครับ แกทำหมด อันนี้แกทำไร่มันครับ ดูครับ อุ้มดิน โอ้ บ่มีเบิดครับ อันนี้หิ้วผาน 70 มาเนาะ ผานเหล็ก 70 คันนี้ก็ได้หลายปีแล้วมั้งนี่ แกก็ส่งงวดหมด หลายปีแล้วครับแกทำอะไรไว้นี่ โอ้ถ้าเปลี่ยนเป็นท่อคอฮอนนี่เอาผ้ากองนี่ลั่นจัดเลยนะ108เป็นรถที่ลั่นมากครับ เครื่องใหญ่ โอ้รถ10 กว่าปีเครื่องยังไม่เคยแกะเลยนะคันนี้นะโอ้ทนจัดครับพี่น้อง15 ปีเลยหรือเปล่า นานอยู่นะคันนี้ครับ แต่แรกๆเลยนะตัวแรกเลยอะ ผลิตญี่ปุ่นหมดเลยคันนี้ ดูครับแกถอย แกน่าจะไถยังไง แกทำน้ำหยดหมดเลยนะพี่น้องแถวนี้ครับ จะโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่ฝั่งหลังท่อ แกไถจะชอบไถสเต็ปนี้ครับนี่เร็วๆแบบนี้เลย สาดกบหมดเลยครับโอ้สายน้ำ นี่ โอ้มันเน่าแถวนี้ไม่ได้ มันเน่าพี่น้องแถวนี้ <coughs> โอ้มันเน่ามันเน่าครับ เราก็เลยมาดันปรับทีครับมันเน่า ถ้าบ่ดันก็บ่ได้ครับเน่า มาเบิ่งครับไอ้ ผาน70ครับเบิ่งเราไถ มิด โอ้ทมดีแต่ว่า ว้าวว้าว โอ้มิดล้อเลยครับ รอยล้อมิดพอดี หรือเปล่าเอ้ยรอยหลังครึ่งล้อ นี่เกียร์ทำงานชั่วโมงก็จะทำประมาณนี้ครับอันนี้งานตัวเองนะ งานลูกค้าก็ทำประมาณนี้ครับ แกไม่ค่อยห่วงแรงรถครับ มิดล้อพอดี เออว่ะ มิดล้อพอดีดิ เจ๋วเจ๋วเจ๋วเข้าลึกก่อน เอาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ